นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Roblox Shop ที เอช rate ห้าจุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ฟาร์ม stat ไม่เต็มสักที เฮ้ย มี game pass คูณสองนี่หว่า เติม Robux ดีกว่า มารุช็อป rate ห้าจุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ใน map Stand Upright นั่นเองนะครับ อยู่กับเจ้า The World Vampire นั่นเองนะครับ อ่ะ นี่ก็คือ stat เขานะครับ stat ไม่เต็มแฮะ เดี๋ยวพี่ขอรีตัวก่อน ก็ตัวนี้นะครับ หาไม่ได้แล้ว แล้วก็มีน้องคนนี้นะ trade มาให้พี่ เขาขอบอกว่าขอปิดชื่อนะครับ กลัวโดนอาจจะโดนแบนได้ เขาบอกงี้ พี่ก็ เลยเล่นลาดไก่มารีวิวนะครับ ไม่ได้ลาดหลักมาก็กลัวเหมือนกัน เขาว่าอย่างนั้นนะ ก็น่าจะไม่รู้ว่าเขาไปเอามาจากไหนนะครับ พี่ก็ไม่ทราบ อ่ะ ตัวนี้นะครับ stat เป็น regen เนาะอืมนิสัยเป็น regen เลือดพันเก้า tier A ก็ดูจากทรงแล้วลองลองเล่นแล้วก็คือ The World ธรรมดาเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราก็จะรีวิว ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ตาสีแดงมีปากยิ้มอย่างนี้ มีออร่าสีแดงนะครับ อ่า โอเค เรามาเริ่มเลย คลิกซ้ายครับผม damage อยู่ที่ สี่สิบแปด มาสุดท้ายอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม คลิกขวา สองทีอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ครับ skill E มุตมุตมุตเสียงใหญ่หน่อย damage อยู่ที่ ยี่สิบสอง skill R ครับ หนึ่งร้อยสิบแปด ได้ยินเสียงกันเนาะ skill T ปามีดดอกละ หกสิบห้า ปาไม่ได้รัวมากนะครับ ก็มีแบบงึ้งหน่อย skill Y ไม่มีนะตัวนี้ skill F ก็เป็นเออ เขาเรียกว่าไง teleport ปกตินะครับ cooldown ค่อนข้างนาน G กันก็ปกติไม่ไม่มีอะไรแตกต่างกับตัวอื่น skill H ไม่มี skill J เหมือนพวก Shadow the World นี่สึกวิ่งเข้าไปแล้วก็ต่อย damage อยู่ที่ สองร้อย เจ็ดสิบสองถือว่าเยอะอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราลอง Z Server เสียงก็ปกติครับ เอฟเฟกก็ปกติ ปามีดเร็วเหมือนเดิม แต่รู้สึกว่าหยุดเวลาได้ค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยมาก สามจุดห้า พี่คิดว่าน่าจะนานกว่านี้ตอนแรก ต่อมาครับ skill X ก็คือกระโดดนั่นเอง อ่ะ มีประมาณนี้สำหรับตัวนี้ อืม combo ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันคงไม่มีใครเอาไป combo เนาะ เนื่องจากมันหาค่อนข้างยากนะครับ พี่ก็คิดว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่เหมือนกับ Stand หลาย ๆ ตัว ที่น้องๆเคยดูแล้วเหล่าดูโวทั้งหลายนะครับ มีนะตัวอย่างนี้ตัวหนึ่งเนาะตัวอะไรนะ นั่นก็คือ The World Over Heaven ธรรมดานั่นเอง ตัวนี้ก็เหมือนกันเลย เหมือนแค่ เปลี่ยนสีมาเป็นสีตาแดงแค่นั้นอะเท่ๆ อะไรประมาณนี้ พี่ก็จะเอาไปไล่ฆ่าคนแล้วก็เอาไปโชว์โชว์นิดหน่อยก็ไม่รู้ว่า จะมีคนทักไหมแต่ก็เป็นรหัสไก่นะครับก็อ่ะ เดี๋ยวพาไปตีโจทาโร่แล้วเดี๋ยวเราพาไปไล่ฆ่าคนกัน ไปไปซัดคนดีกว่า
เอ้ยหลุดเดี๋ยวผมไปแป๊บนึง
เฮ้ย แม่งหนีว่ะ เชี่ยกูตาย โอ้ อูระอ้าวมีคนช่วยเจ๋งครับเอ้าแล้วตีกูด้วย เอออ้าวไม่เข้านะ ไม่มีใครพูดถึงแวมไพร์เดอะเวิลด์กูเลยเหรอ
มันมันคิดว่าเป็น ริวกำลังรีวิวอยู่ฮัลโหล ได้พี่
วิ่งไล่กูวะวิ่งตามกูมาวะ ไม่เป็นไรวะ จะมาดูแน่เลยว่าเป็นตัวอะไร วิ่งวิ่งตามมาเต็มเลย เมื่อกี้เทเว่น จะไปเอา ตายป่ะ
โดนปามีตายเลย
ไม่ตามมันพิมพ์ปะไม่พิมพ์ปะ ไอ้เหี้ยซิลเวอร์ชาร์สองตัวนี่แหละมันเซ็งมึงละ เอ้ยหยุดเวลาโอ้โหปลาแรงอยู่นะ
ไม่อันนี้มันมันมันพี่มัน
อ๋อมาด่ะ
ใช่
โอ้โห ต่อยเบาดีนี่ มูตุบู เรียบร้อยแตกหนึ่งครับ
ไม่รับเทรดครับ นี่ไม่ใช่
เอ้ยมามา
การเทรด
The World อืมแต่แต่ โอ้เดา
ไหวปะ
กู
อ้าว
มันเอากูเฉย มัน อ้าวไม่ตายเว้ย บอกเลยมาเลยมาเลย ใส่ตามาวะ ได้ยินเด้อ
เจ็บ
เอ้ยแต่แปลกว่ะมันไม่พิมพ์ว่ะ อันนี้อันนี้มันพิมพ์กันบ้างวะ อ๋อเปล่าปิดแชทอยู่มันพิมพ์กันอะไรบ้างวะ พี่ไม่ได้ดู พี่รีตัวแป๊บ มันพิมพ์อะไรบ้างวะพี่ไม่ได้อ่านแชท อ่านแชทได้ปะ
ได้พี่
มันพิมพ์อะไรบ้าง
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้พิมพ์อะไรนี่ ไม่พิมพ์อะไรไม่รู้เห็นไม่เห็นมีคนนึงจะถามพี่อะ
ทำไมแชทพี่มันดูไม่ได้วะ ปั่นจัด
ปิดแชทป่ะพี่
เออพี่ไปปิดแชทมามั้งโคตรเจ๋ง ถามอ่านให้ดูฟังกันถ้ามันพิมพ์อ่ะ
ได้
เออมันมันมันอยู่ข้างหลังเนี่ยไปไหนละเฮ้ยอยู่ไหนวะอ๋อสู้อยู่วะ
เดี๋ยวเดอะแฮน
กำลังช่วยกำลังช่วย
เดอะแฮนเดอะแฮนกำลัง
โอ้ยทำไมเสียงแม่งดังวะ ดังเกิน
เออวันช็อตตายจบละ
อะไรคนเลยเดี๋ยวเอ้ยออกไปแล้วเว้ย
ยืนแปด
ซื้อว่าฉลาดเหรอ แต่ เมื่อกี้เห็นมันยังสู้กันอยู่เลยทำไมพอเรามามันไม่สู้กันวะ โอ้คือเศร้าเศร้าเศร้า
เอาช็อตตาย
เอ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแฮนมาแล้ว
ครับ
มามาแล้วดึงมาวะ มันกระจอกจัดเลย มันแบบ มันคือตัวธรรมดา โอ้ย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 
อุ้ย วิ่งดาว
วิ่งเร็วจังวะ วิ่งเร็วจังวะ มาแล้วมันหลุดแล้วมันหลุด
ดาวเลย
เอ้ยมันปามีดได้ไงเอ้ยเมื่อกี้มันปามีดได้ไง ซิว่าชาลอตตัวนี้มันมีปามีดด้วยเหรอ ฮะ
ไม่มีพี่
เมื่อกี้มันคืออะไรอะที่วิ่งผ่านอ๋อเลเซอร์อ๋อแวมไพร์
เออ
ไอเราคิดว่ามีด อืม จะดูดู โอ้โห
คุ้มกันพี่ริวอะ อย่าบังอาจ
มันมาแล้วเว้ยโอ้โหลุกกระโดดเอ็กไม่ทัน
แต่ไม่ได้มันแต่ไม่ได้
อ้าว
ตาย
ตาย เชื่อแล้วมาดูแล้วกู
หมัดโอ้ย
โอ้ยตาย
เอ้ยพี่ตายผมได้สปีด
แม่งบางจริง
เอาตายโดนมีดตาย
มันพิมพ์แล้วว่า ไม่พิมพ์แล้ว
ไม่พิมพ์นะพี่
แปลกจัง
เงียบเลย ปกติจะมีคนพิมพ์อันนี้ดิ ไม่รู้ว่าตั้งใจ พี วี พี อะไรเปล่า
อยู่ตรงพี่วะอยู่ตรงป้ายอยู่ตรงป้ายวิ่งไล่แล้วเว้ย
อุ้ยลุมสอง
เร่งเวลาให้เช้าดิเพราะมันแวมไพร์ไม่เหรอ
เลยป้าพี่
ไอ้เหี้ย เกินกดปุ๊บแม่งหยุดเลยตายแล้วมั้งเนี่ย ตายปะครับเนี่ย
เฮ้ยอันนี้มันแก๊งเดียวกันนี่นะเอาตายละแก๊งเดียวกัน เล็งเวลา แต่เช้าไม่เช้าไม่รู้
จบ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 อ้าวหายปะ อ้าว แก๊งปามีด
มีเทคนิคความไวนะ ตัวตายแน่เลย
เออเออเออ หยุดละ
โดนฮามอน
no
มันพวกเดียวกัน พี่
อ๋อแล้วทำไมกูไม่ปามีดวะ มาเลยเปลือกอะไรมาเลย
ไม่นะ
โหโดนต่อย ท่าอย่างสวยอะบอกเลย อื้อโดนขนาด อืม
อย่างแรงอะจอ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  โอ้ยโดนหมัด
มาวะมันสู้วะ มันได้พิมพ์เช็คชิมเช็คมั้งมา
ไม่อะมันไม่มีเวลาเช็คอะพี่
<laughs> โอ้โหโจทาโร่ไอ เอส พี โอ วี เอ ไอ้เหี้ยเอ้ยแตกเลย
โอเค
แรงจริงขนาดแบบ ไม่ใช่รีเจนนะ
เล็งเวลา เสียงมันใหญ่แปลกๆแล้วผมไม่ค่อยชอบ
ไอ้โดนเดอะแฮนด์ดึงชิบหายละ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ
แฮนเล่นไม่เป็นแน่เลย
อืม เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยรอบนี้ ท่าอย่างสวยโดนแน่นอน รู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 ทำไมมันไม่เจรัวๆวะ โอ้โห เอา
สวยละรอบนี้อะไรอะ
ขอหน่อย ขอหน่อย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 มันเนินมันเนินเปิด stance ไอ้พวกนี้มันเล่นไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเปิด stance เวลาโดนปิด stance อะ เฮ้ยทันวะ ใครอะ อ๋อไก่ไก่ ตกใจ
ตาย
ชิบ อู้โดนโดนดึง ใกล้ตายแล้ว อืม มันไม่มีใครสงสัยแวมไพร์ก็บ้างไหม แวมไพร์ดูเชยไปเลย ไม่มีคนพิมพ์จริงดิ
มีพี่ผมบักแป๊บนึงนะ
คือ คือมีแต่ผู้เล่นใหม่เหรอ่ะ
น่าจะพี่
โหด โอ้แล้วต่อยมันไม่เข้า
นี่ไงพี่แต่หัวฟ้าหัวฟ้าสนใจอะ
มันสนใจว่าอะไร พี่
มันเมื่อกี้มันพิมพ์ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ตีพี่นะหัวฟ้า
พี่มองไม่เห็นใช่ อ๋อไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือเห็นวอลกันอยู่หรือเปล่ามันเลยไม่อยากกวน
ไม่นะเห็นเหมือนวิ่งมาหาพี่โดยพ่อจะมาดูสแตนพี่อะเนี่ย มันพิมพ์ว่า ไอเทนมาสแตนเนี่ย เอออยากเจอสแตนเนี่ยแวมไพร์ดีทีเอสเนี่ย บอก
อ๋อมีคนสนใจใช่ไหมคือเจ้าหนุ่มคนนี้
ได้
ได้เลยเอามีดไป
ได้
เอาแม่งเอาแม่ง มาอีกสักแป๊บพอละ คือแม่งไม่ค่อยได้สำแดงเท่าไหร่ตอนนี้ คือมันตีเบาไปอะ มันตีเบาเกินอะ น่าเป็นหกสิบหกอะซึ่งแบบ แม่งดูโลจัด ถามว่าสวยไหมก็สวยแล้วมั้ง
เร่งเวลาตอนเช้า
เออแล้วแล้วถ้าเราใส่หน้ากากแวมไพร์ลงไปมันจะเป็นยังไงเนี่ย บักนะ
ได้นะลองได้นะ
ซูบชุบ ไม่เห็นมีที่อะไรเปลี่ยนเลย
มันเรียกพี่อะเฮ้ย แต่พี่ไม่รู้ไม่รู้โอ้ยโดนทีเอส
มูเดอร์มูเดอร์ กลายเป็นแวมไพร์ละ ต้องหาโลกอะ โอ้โหแล้วอย่าเร่งเช้าดิไอชิบหายกูตายเร่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวกูเตก เอ่อกด Z ไม่ก็ X อยากให้ข้ามีชีวิตอยู่แล้วนะ โปรดเร่งเวลาให้มืดที โอเค
สายแห่งเร่งเวลานะ อุ้ยเลเซอร์
เวลาเอ้ยแต่เวลากลางคืนมันสวยนะ เอ้ยแล้วพวกมันไอ้เชี่ยมันวิ่งเร็วเกิน ต่อยไม่โดน
อันนี้อะไม่กินเฮเว่นอะ
มันติดนานไปปะเนี่ยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาบ่เอาบ่
มันไม่ได้นะพี่ถ้าเกิดเปิด stand หรือเรากดต่อยอะไรกดกดแค่ใช้ skill เปิด stand อะก็อันนี้ละ
โอ้โห อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดิ อืม แต่ถ้าเล่นหน้ากากแวมไพร์ใช้ Make It Heaven เนี่ยก็แก้ทางให้แบบ สามารถเล่นแวมไพร์ได้สบายๆ พอเช้าก็ สุดเดิม
อ่า
แดกเลือดแดกเลือดอ่ะทีละร้อยทีละร้อย
ไม่มีใครอยาก
ถือว่าไม่ดีมีมีเท่นก็เรากลางปะ
ไม่นะ
นี่เลยเหรอ ดูแลขยะจัด เคลียร์พอแค่นี้ดีกว่าเฮ้ยมันไม่จบอ่ะ เอาอ๋อ เอาอ๋อคิดดีนะขนมเอาอ๋ออุ๊ยมันเอามันเอา จะเอา
หมัดเดียวรุ่น
คือขนาด skill R เขากันยังไม่แตกอ่ะ เบาขนาดไหนวะเนี่ย เออ ถ่ายรูปก็คงสวยอยู่
ต้องยกเป็น ปามีดผมอะปามีดหนึ่งทีนี่คือแบบ บล็อกหายเลย
เอาไปดีกว่าอ่ะคลิปนี้ บายนะครับตัวนี้ ก็เหมือน The World ธรรมดาเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแค่ลูกตาสีแดง เฉยๆ